กดถูกใจเข็ดให้ด้วยนะครับผมนะมามามาวันนี้ก็วันที่11กันแล้วนะบทที่11กันแล้วนะสำหรับวันนี้ก็เช่นขอเวลาสักรู่นะขอเวลาสักพู่นะคะในการแบ่งปันเนะื้อหาสำหรับวันนี้นะรอแป๊บหนึ่งรอบ หนึ่งขอเช็คสัญญานะคะแล้วก็แบบบัน I am playing a chat I know I said she find past mommy water Baby girl you be stay mama These boys around you I swear them they blow grandma So make you know they send them girl Cause I am here to take you away Standing tall like a champion Bad man they know that I am the one Baby girl I bless you on know the ผลงานผลุดผลุดผลุดแป๊บหนยยึ่งแป๊ปแบหบนึ่ง้ใครเขามาแล้วนะคะเขาเยอย่าลืมปิดปูใจเพื่อนให้ด้วยนะ เอเวลาสักพู่นะคะในการแบ่งปันนอาสำหรับปัหผูกใจก็ติดตามกันเอาไว้นะคะเอาเนื้อหาเอามาให้แบ่งปันก่นยะน้มั เดี๋ยวแม่อเวลาทำงานสักครู่นะคะลูกเดี๋ยวแม่ต้องตัดต่ออืรู้แล้วแม่ต้ตัดต่อด้วยตัดต่อตรงไหนเราไม่ตัดไม่ต่อหนะ่ออันนี้ไรสดลูกไรสดเพราะนั้ไม่มีการตัดต่อไดๆ้ๆงสีนนเนาะมา,า้วาเนื้อหาวันนี้ผ่านียันงะนะวันนี้ก็เนื้อหาวันที่สิบเอ็ดละวันที่สิบเอ็ดวันนี้ที่พี่โนโจะเอามาพูดถึงเอามาแบ่ปันกันนะ ก็จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับการอ่านปริกิริยานะคะของลูกค้าของเราเนี่ยให้แม่นนะคะเหมือนกับเราอ่านอุณหภูมิห้องนั่นเองปกติปกติเวลาที่เราเนี่ยอยากจะรู้อุณหภูมิในห้องของเราเนาะเราก็จะหันไปมองที่ปลอดวัดอุณหภูมิเพื่อที่เราจะได้ปรับ คุณหาปุ่มได้ตามที่เราต้องการและข่าวที่ต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยสามารถเรียนรู้ที่จะทําแบบนั้นกับปุ่มเป้าหมายของเราได้เช่นกันกับลูกค้าดีกว่าเอาแบบพูดง่ายๆเนาะพูดง่ายๆกับลูกค้าของเราเช่นกันหออลังจากที่เราเนี่ยคุยกับลูกค้าของเราเนี่ยไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็ต้องแนะนํานะคุณต้องบอกว่าต้องแนะนําให้เราเนี่ยต้องเช็คนะคะเช็คปฏิกิริยาของลูกค้าเพื่อดูว่ายังอุ่นอุอยู่หรือเปล่าหรือว่าเย็นชืดไปแล้วนะคะกับทุกอย่างที่เรานําเสนอออกไปเราจะได้รู้ว่าเราควรจะปิดการขายเช่นไรนะ เราก็ต้องคอยเช็คคอยดูนะว่าลูกค้าของเราเนี่ยเริ่มเบื่อซึมซึมไม่อยากจะคุยแล้วเริ่มพยายามจะอะไรเขาเรียกว่าพยายามเลี่ยงแล้วนะเลี่ยงแล้วก็จากเราไปนะเพราะฉะนั้นปฏกกิริยาของลูกค้าของเราเนี่ยสามารถวัดได้จากการถามคําถามบางคําถามเออการใช้คำพูดที่ถูกต้องเนี่ยจะช่วยเราได้อย่างมหาศาลนะคะ ได้อย่างมาหาสาลในการรู้เชิงของลูกค้ามาดูตัวอย่างกันตัวอย่างวันนี้วันนี้โอ้ยมาดูตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่างนะคุณลูกค้าสนใจชิ้นไหนคะชิ้นนี้หรือชิ้นนั้นชิ้นนี้หรือชิ้น มันแรงเหินกันลึ้นหรือคุณลูกค้ารู้สึกว่าสายรัดยาวพอไหมคะหรือใช้ง่ายใช่ไหมคะแบบนี้หรือคุณลูกค้าสะดวกชำระเป็นเงินสดหรือบัตรเครดิตคะหรือปกติคุณลูกค้าสะดวกชำระเงินแบบไหนคะหรือ ควณลูกค้าอยากใช้บริการจัดส่งถึงบ้านไหมคะหรือควรลูกค้าจะทำประการเผื่อรู้ชายด้วยไหมคะคำถามรา,านี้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 ที่พูดไปต้องบอกเลยว่าเป็นคำถามที่กระตุ้นให้เกิดการสนทนาเราสามารถนะคะใช้เพื่อเช็คปิกริยาของลูกค้าของเราได้ และที่สำคัญเลยคำถามหเหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ตอบแบบถามคำตอบถูกเขาเรียกว่าถูกออกแบบมาเพื่อให้ตอบแบบถามคำตอบคำได้ยากเออตอบ แบบถามคำตอบคำได้ยากเพราะว่ามันเป็นอะไรเพราะว่ามันเป็นคำถามที่ออกมาเพื่อการสนทนาเพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยจะทำให้ผู้ไอ้เขาเรียกว่าทำให้ลูกค้าของเราเนี่ยพูดด้วยได้นั้นเราจะต้องมาให้ถูกทางเพราะฉะนั้นเราต้องมาถูกทางนะมาถูกทางอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นเดียวกับรถยนต์ที่ว่าจะต้องอุ่นเครื่องก่อนจะต้องอุ่นเครื่อง กนก่อนที่บ้านพี่หนูก็เหมือนกันเวลาเวลาสตาร์ทรถเนี่ยคือสตาร์ทอุ่นเครื่องไว้ก่อนยังไม่ออกตัวนะสักพักหนึ่งลูกค้าเราก็เหมือนกันนะคะเราต้องสตาร์ทอุ่นเครื่องกันไว้ก่อนยิ่งยิ่งเขายอมพูดด้วยเนี่ยแปลว่าโอกาสที่เราจะรู้จักความต้องการความชอบความไม่ชอบแล้วก็ปัญหาที่แท้จริง มันก็จะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นแล้วยิ่งเรารู้นะคะรู้ข้อมูลเยอะๆเราก็จะยิ่งวางแผนขั้นต่อไปของการขายได้เยอะขึ้นพูดเยอะๆอ่าไม่ใช่สิต้องบอกว่าอย่าพูดเยอะแต่ว่าต้องเป็นคนที่ฟังเยอะๆแต่ว่าถามบ่อยๆหัดถามหัดถามทำไมนะทำไมเราต้องจำไว้เสมอว่า ต้องวัดปฏิกิริยานะคะของลูกค้าบ่อยๆเพื่อเตรียมเพื่อเตรียมให้เขาเนี่ยเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปโจงขายเสียงย่างเนื้อและขายพร้อมกับดอกไม้ในมืออย่าลืมนะขายเสียงย่างเนื้อด้วยแล้วก็พยายามยื่นนะคะยื่นดอกไม้อยู่ในมือเนี่ยให้กับลูกค้าของเราเคย เลยพูดไปแล้วเนาะ,ะส่วนศิลปะนะคะศิลปะของการติดการขายนะ่นใช่อบอกเลยว่าตรงย่าได้มองข้ามนะผลลัพธ์หรือประโยชน์แลวแล้วก็ข้อได้เปรียดของสินค้าข้อได้เปรียดของบริการและโปรโมชั่นของเราเป็นอาคารเคล็ดลับของการติดการขายอย่างรวดเร็วก็คือก็คือ มีความมั่นใจในเสียงย่างเนื้อที่เราเลือกสําหรับลูกค้าวันนี้พี่หนวก็เลือกสินค้ามาตัวหนึ่งมาตัวหนึ่งนะต้องบอกเลยว่าไม่รู้จะถูกใจโดนใจเสียงเขาเรียกว่าไม่แน่ใจว่าเสนอเสียงย่างเนื้อโดนใจใครหรือเปล่านะลองเข้าไปดูลองเข้าไปส่งในเฟซบุ๊กนะเฟซบุ๊กของพัทละพรบุราศีดูนะ คำพูดอย่างอย่างอะไรคำพูดอย่างผมรู้สึกมั่นใจมากว่าสินค้าตัวเนี้ยตรงความต้องการของลูกค้าแน่นอนหรือรุ่นนี้ตรงจุดประสงค์การใช้งานที่สุดเลยค่ะหรือรุ่นนี้เหมาะกับความต้องการของคุณลูกค้ามากฝ่าครับหรือคุณลูกค้าจะชอบรุ่นนี้มากๆเลยผมรู้ ห้ามไปแสดงความไม่มั่นใจให้ลูกค้าเห็นด้วยการพูดประโยคอยา่างเช่นอะไรคำพูดเหล่านี้ห้ามแสดงออกห้ามพูดเลยเพราะว่าถ้าค,คุณแสดงออกคุณพูดไปนั่นก็หมายความว่าคุณไม่มีความมั่นใจไ้่มีความมั่นใจเพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจเอาไว้ก่อนนะ สิ่งต่อไปนี้ที่เราไม่ควรพูดนั่นคือไม่แน่ใจน่าจะเป็นรุ่นนี้นะคะมั้งครับมั้งครับไม่รู้เหมือนกันมัง้งคงจะใช่อะไรประมาณนะั้นรอเนี่ยต้องแสดงนะคะต้องแสดงถึงความชัดเจนต้งประเด็นเป็นบวกแล้วม,มั่นใจต้องมั่นใจนะ บ่อยครั้งนะคะที่ลูกค้าเนี่ยมักจะส่งสัญญาณว่าสนใจฟังเพิ่มฟังเพิ่มหรืออยากจะทดลองสินค้าหรืออยากให้ลดราคาอีก้ะเมื่อเมื่อเราเนี่ยถามคำถามที่ถูกต้องโดยที่เขาจะพูดกับเราว่าฉันไม่ค่อยชอบรุ่นนี้หรือรุ่นเนี้ยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่หรือมีรุ่นที่เล็กกว่านี้ไหมหรือ มีอะไรที่ราคาถูกกว่านี้ไหม,รม<า>หรือมีสีอื่นไหมเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ยินแบบนี้นะให้รู้เอาไว้ให้รู้เอาไว้เลยว่าเขาเนี่ยมีความต้องการที่จะซื้อแต่ยังไม่พร้อที่จะฟัดเงินของเขาออกมาให้เราแบบเต็มที่ดังนั้นเราเนี่ยต้องให้ในสิ่งที่เขาต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อมูลการทดลองเออ่ รุ่นอื่นๆหรือข้อเสนออื่นๆอ,อ,อะไรที่มันพิเศษพิเศษเนี่ยเราก็ต้องเสนอเราต้องเสนอข้อมูลเหล่าน,นี้ให้กับลูกค้าของเรานะต่อไปนี้นะจะเป็นตัวอย่างนะที่ลูกค้าประเทศที่อายที่ยอ่ะาอ,อมากที่ลังเลที่ลังเลจุกจิกนิดนึง ลังเลชอบใช้เออเขาเรียกว่าขี้ลังเลชอบใช้ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องบอกว่าไม่ใช่นะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นลูกค้าเรื่องมากพวกเขาแค่ต้องการการกระตุ้นเล็กน้อยก่อนตัดสินใจซื้อบวกคนเหล่านี้ลูกค้าเหล่านี้ไม่ใช่คนที่เรื่องมากนะลูกค้าที่ประเภทขี้อาหรือว่าขี้ลังเลเนี่ยเขาไม่เคยเรื่องมาก แต่เราจะต้องกระตุ้นเขาเล็กน้อยประกอบการตัดสินใจนะตอย่างเช่นอะไรอืมก็ดูดีนะแต่ไม่รู้สิหรือมันเกินงบไปหรือค่อนข้างแพงเลยนะั่นะหรือลดใจเยอะสุดแล้วเหรอหรือขายดีไหมรุ่นนี้ เขาบอกเลยว่าลูกค้าประเภทนี้ต้องการให้เราเนี่ยขายมากฝานี้ให้สังเกตนะเราต้องพยายามสังเกตจากคำพูดของลูกค้าเนี่ยว่าแรงต้านแรงต้านน้อยให้สังเกตให้สังเกตคำพูดสังเกตคำที่เขาพิมพ์ คำที่สนทนากับเราเนาะในข้อความในแชทต่างๆเราต้องสังเกตแล้วเราก็ต้องเลือกใช้คาให้ตรงนะให้ตรงด้วยเพราะฉะนั้นงานของเราก็คือปิดให้ได้โอกาสที่ขายได้สูงมากสูงมากนะจ๊ะเพราะฉะนั้นต้องพยายามเลือกใช้คำให้เขาเรียกว่าต้องเลือกใช้คำให้ถูก ในการที่จะตอบลูกค้าอย่าหลีกเลี่ยงคำวิจารณ์เป็นอากาศอย่าหลีกเลี่ยงคำวิจารณ์นะถ้าตอนนี้เราวัดปฏิกิริยานะคะของลูกค้าเราแล้วเกิดคำวิจารณ์ขึ้นอย่าได้หลบหลีกเป็นอากาศและอย่าได้ปฏิเสธแบบข้างๆคือคเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องพูด สิ่งที่เราจะต้องพูดต่อไปนี้ดีมากเลยค่ะที่คุณลูกค้าพูดขึ้นดิฉันเนี่ยกำลังจะอธิบายเลยหรือเรื่องนั้นน่ะกำลังจะพูดถึงพอดีเลยครับแต่ผมขอพูดถึงประเด็นนี้ก่อนนะเออไม่ว่าอย่างไรก็ตามให้เห็นด้วยกับผู้มุ่งหวังก่อนบอกแล้วห้ามเสียง เราต้องฟังลูกค้าก่อนห้ามเถียงไม้อย่าเถียงเพื่อเอาชนะด้วยะเพราะฉะนั้นเราต้องเห็นด้วยกับลูกค้าก่อนจากนั้นเราก็ค่อยๆนะคะทำให้เขาเนี่ยมาอยู่ฝั่งเดียวกับเราให้ได้และถ้าลูกค้าพูดว่ามันก็ดูดีนะแต่ไม่รู้สิให้เราตอบว่า ใช่ค่ะดูดีและเหมาะกับคุณลูกค้ามากมากเลยใช่ค่ะดูดีแล้วก็เหมาะกับคุณลูกค้ามากๆเลยถ้าลูกค้าของเราตอบมาตอบกลับมานะว่ามันเกินงบไปหน่อยเราแค่เห็นด้วยกับเขาแล้วก็ตอบว่ามันเป็นรุ่นที่ดีมากครับให้ผมสาธิตให้ดู ว่าทําไมผมคิดว่ารุ่นเนี้ยเหมาะกับลูกค้าที่สุดถ้าลูกค้าพูดว่าคนข้ามแพงเลยนั่นนั่นก็ต้องเห็นด้วยกับเขานะทุกครั้งจริงคะ่ะแพงแพงมออกมอมแล้วก็ตอบว่ามันเป็นเครื่องมือที่ดีมากครับคุณลูกค้าให้ผมแสดงให้ดูว่าทำไม จากนั้นเราจะต้องสาธิตให้เขาดูเหมือนที่พี่หนงสาธิตวิธีการอะไรอ,อ,อย่างที่พี่โน่ทานนั่นคือการทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ให้เขาเห็นพี่โน่เนี่ยต้องบอกเลยว่าสินค้าทุกตัวนะของพี่โน่ะพี่โน่ไม่รู้หรอกว่าดีหรือไม่ดีแต่เราต้องทดลองและดูสิว่า สินค้าของเรามันดีอะไรตรงไหนเพื่อที่จะได้เอามาโปรโมทหาเสียงย่างเนื้อของเขาให้เจอแล้วก็เอามาสร้างคอนเทนต์สร้างเนื้อหาแล้วก็ออกไปโพสอะแล้วก็ดูเปรียบเทียบจากวันแรกแล้วก็วันอื่นๆดูซิให้เขาให้เขาเห็นว่าเอ้ยหลังจากที่ทดลองใช้เนี่ยความแตกต่างเนี่ยคุณเห็นอะไรไหม เออคุณเห็นอะไรไหมจากการที่ที่นองสีเนี่ยได้กได้ทําการทดลองก่อนอ,อีกหนึ่งเทคนิคนะที่คู่ควรที่จะจดจาก็คือสรุปสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับแบบสั้นๆหลังจากที่พูดมาเยอะสันทยายมาเยอะอธิบายมาเยอะมาก และจุดเด่นของสิ่งที่เราจะขายเรียบร้อยแล้วสรุปเสียให้สรุปแล้วก็จบจบนะในเมื่อนะคะลูกค้าเนี่ยมีสมาชิกในบ้านสามคนและคุณลูกค้าต้องการเครื่องปั่นนะคะที่สามารถทำน้ำผลไม้ไร้ากากให้สัานี่นะ บนผักให้ละเอียดสำหรับทำอาหารสามารถรสผสมวัตถุดิบต่างๆในเครื่องเดียวเครื่องปัน่นรุ่นนี้คือคำตอบสุดท้ายแล้วครับคุณลูกค้าเห็นด้วยไหมเห็นด้วยไหมเห็นไ,ไหม,ไไหมเป็นการสาธิตนะคะ<ม>เป็นการสาธิตให้สมาชิกในบ้านได้ทดลองดู แล้วก็สรุปแล้วก็สรุปถามเออถามเห็นด้วยไหมอีกตัวอย่างหนึง่งที่เรียบง่ายของการสรุปก็คือให้ผมสรุปสั้นๆว่าคุณลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะครับสรุปสั้นๆ สิ่งที่คุณลูกค้าจะได้รับเหนือสิ่งอื่นใดเราต้องสามารถแบ่งประเภทลูกค้าตามความต้องการถ้าลูกค้าของเราเนกำลังมองหาเสื้อสำหรับรูปอย่าอุดริขายชุดราตรีต้องดูนะว่าลูกค้าของเรากำลังมองหาอะไรเราต้องหาความต้องการที่แท้จริงของลูกค้าให้เจอก่อนที่จะเริ่มขาย คำถามคือเราจะรูはは้ได้อย่างไรล่ะเราจะรู้ได้อย่างไรชชะเออแต่ละคนมีเทคนิคไหมแต่ละคนมีเทคนิคไหมว่าเอ้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าลูกค้าของเราเนี่ยต้องการต้องการอะไรต้องการอะไรถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่าลูกค้าของเราเนี่ยต้องการอะไรวิธีง่าย ง่ายที่สุดเลยนั่นก็คือการถามถามคำถามถามก่อนก่อนที่จะเริ่มต้นขายนะคะไม่ใช่เริ่มต้นขายแล้วค่อยไปถามทีหลังโอเดี๋ยวมันจะเข้ามันจะไม่เข้าประเด็นความต้องการของเขานะถามแล้วก็สรุปนะคะให้ชัดเจนว่าลูกค้าต้องการอะไร ้อมกับเรียบเรียงนะคะประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับจากสิ่งที่เราขายให้มั่นใจนะคะว่าระหว่างขายเราเนี่ยได้วัดก่อนเราได้วัดปรกิริยาเป็นระยะระยะนะคะจากลูกค้าของเราเนาะจะได้รู้ว่าเราเนี่ยมาถูกทางไหมเรามาถูกทางไหมลูกค้าของเรายังฟังอยู่หรือเปล่า และเราเนี่ยกำลังขายสินค้าที่ถูกต้องให้กับคุณลูกค้าของเราอยู่หรือเปล่าเพราะชนะหมอนะคะหมอยังวัดไข้ก่อนตรวเลยเราเป็นใครล่ะทำไมถึงไม่วัดปิกิรยยาของลูกค้าก่อนเวลาเราไปหาหมอหมอก็ยังต้องวัดไข้ก่อน เราก็อย่าลืมนะคะที่จะคอยวัดปัิจิยริยาของลูกค้าเมือนแบบว่าลูกค้าของเรายังสนใจอยู่ไหมย,ยังสนใจอยู่หรือเปล่ายังสนใจพี่น้องอยู่ไหมเออเอาสิเอาสิยังสนใจกันอยู่ไหมวันนี้นะเนื้อหาก็มีกันอยู่เท่านี้เองปัิจริยาของลูกค้านะเพราะฉะนั้นเราต้องอ่านก่อนเราต้องอ่านเหมือนกับ เขาเรียกว่าเราต้องรู้อ่ะเราต้องรู้ค like วามต้องการลูกค้าของเราก่อนว่าเออลูกค้าของเราเนี่ยต้องการอะไรแล้วระหว่างที่ระหว่างที่เราให้ข้อมูลเนี่ยเราก็ต้องให้ลูกค้าของเราเนี่ยมีส่วนร่วมมีส่วนร่วมด้วยจากการถามจากการถามนะลูกค้าจะได้ไม่เบื่อลูกค้าจะไม่ได้เบื่อ ไม่ใช่เอาแต่ส่งข้อมูลให้ลูกค้าอ่านอ่านอย่างเดียวนะไม่ส่งแต่ข้อมูลไม่ได้ส่งแต่รูปภาพแต่เราต้องคุยด้วยคุยด้วยถามด้วยกับลูกค้าเนี่ยว่าเอยลูกค้าแต่ละคนที่คุณเจอเนี่ยแต่ละคนเนี่ยอาจจะมาไม่เหมือนกันหรอกคุณเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าลูกค้าที่คุณที่เข้ามาหาคุณเนี่ยเขาต้องการอะไร คุยกันเหมือนเพื่อนคุยกันแบบเหมือนเพื่อนเอ้ไปยังไงวันนี้สบายดีไหมสบายดีไหมจะเอาอะไร <c oughs> หาคุยแบบเพื่อนคุยแบบเพื่อนคุยไปอืม วันนี้ก็เนือหาก่ามีกันอยู่แค่นี้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นพี่หนูก็ฝากกันเอาไว้ด้วยนะหลายๆคนเลยใครที่เจอเพจนี้นะคะก็อย่าลืมกดถูกใจเพจของพี่ห,หนุ่ให้ด้วยนะสาหรับเพจนี้นะเพจนี้นะแล้วก็ไปติดตามกันได้ทุกช่องทุกทางเลยไม่ว่าจะเป็นช่องของ YouTube นะคะคุณสามารถเข้าไปฟังย้อนหลังได้ในช่อง youtube แล้วก็รีวิวสินค้าต่างๆเนาะ รีวิวสินค้าต่างๆแล้วก็มีอะไรอีกมีทั้งเพจแต่ละเพจเนาะที่พี่หนงเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเพจที่พี่หนงข,ขายของอยู่เนาะแต่ละเพจว่าพี่หนงมีอะไรบ้างนะมีอะไรบ้างนะในนั้นเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณกายามีทุกทกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมนะแล้วก็ ขอบคุณที่ตรวจถูดใจเพจให้ด้วยนะคะสุดท้ายน,นี้พี่หนุ่มก็ต้องเวยพรให้กับกาเรยยมีทุกท่านเลยทุกทุกคนเลยที่เจอเพจนี้ขอให้ทุกคนเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขมา่มีบุญกุศลสังขารแข็งแรงกันทุกท่านใครที่ทุกก็ขอให้ทุทุกใครที่สุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่ฮนหนุ่มสีก็ต้องส่งพวกคุณนะคะไปทําภารกิจกับจักรวาลอันเหลือเฟือสําหรับค่ำคืนนี้พี่ฮนหนุ่มสีก็ต้องกล่าวว่า สวัสดีราตรีสวัสดีทุกท่กทานจา้าไปบายขอให้โชคดีนะโชคดีกันทุกท่านเลย